สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านอาจารย์แซมเด้อค่ะมาตามโค้งสุดท้ายเลข
โอ้ยบัตรมันออกมา 517
บอกว่าได้เสือตัวใหม่บ่
อาจารย์แซม งวดวันที่1พฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ
ป้อม ป้อม
ที่1พฤศจิกาว่าอาจารย์แซมจะปล่อยเลขตัวไหนในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
สวัสดีครับก่อน
ได้ตัวไหน เฮาไปตามเลยค่ะนะYouTube ทั้งหลายก็มาบ้านอาจารย์แซมแล้วเนาะค่ะมารอเนาะค่ะรอตัวเลขจากอาจารย์แซมไปในเพจพารวยพาไปสอบถามเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้ตัวใดนั่งนิมิตได้ตัวไหนคนละไลค์คนละแชร์ฝากกดไลค์กดติดตาม คนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะไปเข้าไปตามตัวเลขจากอาจารย์แซมกันเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
ครับ
เน้นล่างให้ตัวหนึ่งเพราะว่าเลขอาจารย์จะให้ทั้งหมด4หางก็จะตัวเด่นที่สุดก็คือเน้นที่สุดก็คือ17ตัวกันก็คือ07 87แล้วก็61 ก็เน้นรองไม่ใช่ตัวกันนะจะเป็นตัวเน้นรอง
ครับ ครับ
ครับใจเย็นๆนะครับคุณซัมซุงเนาะ
แล้วก็เม็ดเดียวนี่ก็เป็น 17
เฮงๆเด้อเพิ่นว่า
17 เนี่ย
วิถีชาวบ้านเนาะ
ใครที่ชอบ
เฮงเฮงลอตเตอรี่ครับ
เอาตรงๆนะอาจารย์มีอีกหางหนึ่งที่อาจารย์ชอบก็คือ317 317เนี่ยแต่กระดาษมันเขียนไม่พอ
ครับ
มันก็จะเขียนไม่พอ
เขียน
พิมพ์เอาเอง
ข้างล่างอะไรตัวเนี่ย
หืม
317
เป็นไม่เดียวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์วงกลมให้ทุกคนนะครับไม่เดียวอาจารย์
317 เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลขเน้นเดี๋ยวอาจารย์จะวงกลมให้เนาะ
ใจเย็นๆ
ครับผมอ๋อ
ใจร่มๆ
เลขวงกลมเม็ดเดียวให้นะครับ FC บอกว่าเม็ดเดียวมันเยอะเลยเดี๋ยวอาจารย์วงกลมให้เม็ดเดียว
ข้างหลัง นี่มาเท่าๆกันนี่
นะครับตัวเลขของอาจารย์แซมในงวดวันที่1พฤศจิกายนเนาะ นะครับ517 117 317นะครับ เน้นเม็ดเดียว้ที่
โอ สีแดงเลยทีนี้
17 นะครับเน้นให้แล้วนะ
เม็ดเดียวพอแล้ว
วงกลมให้สีแดงเลย
นะครับ3ตัวนี่
FC จะได้สงสัยว่าเม็ดเดียวตรงไหนทำไมเยอะแท้นี่เม็ดเดียวคือวงกลมครับทุกคน
517 นะครับ 2 ตัวนี่ 17เลขตัวกันนี่ 07 87 61นะครับ
นี่
เดียววงกลมวงกลม
ถึกเลิกถึกใจ
517
ท่านผู้ชมในบ่เนาะ
17
รวยรวยรวยจ้า
117
จัดนะครับถ้าไม่ถูกใจก็ ผ่านนะครับท่านผู้ชม
แล้ว
เพราะ
ถ้าชอบ 77
ก็
ว่าเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ก็จัดไป
อ่ะ
นะ
บัตร
บาทเชง
ที่เด็ด
แล้ว
แข็งๆเลย
บาทเชงเลยทีนี้เอ้า
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับผม
เห็นแล้วครับแต่ FC บอกว่ายังอยากให้โชว์ให้ดูหน่อย
เห็นแล้วแต่ว่าต้องโชว์นี่
อุ๊ยโทษ
เลขนี้โชว์ไม่ได้นะเลขนี้
เป็นยังไงอาจารย์
เดี๋ยวมันจะไม่ออก
โชว์ปุ๊บออกปั๊บ
โชว์แล้วอันทันที
ไม่เป็นไรครับอาจารย์โชว์ไม่ได้ก็
โชว์ปุ๊บอั้นปั๊บเลย
นึกว่าโชว์แล้วอันปั๊บ
เลขหลุด
ผู้เลขรุดอีก
อ๋อแซม
เลขรุดจานเลขรุด
เลขหลุด
เลขรุด
อ้าวอันนั้นเลขหลุดตัวจริง
เลขรุดครับนี่ เพราะ
โอ
เลขรุด้เฉยเลขรุดด้วยอะไรกัน
อันนี้เลขลาว
งุ่มไว้งุ่มไว้
เลขลาวอ๋อมุมไว
งุ่มไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาปิดก่อนมันสีน้ำกัน
เอาเลขหลุดทิ้งไปแล้ว
สิ่งนำกัน
เดี๋ยวมันจะงำกันทุกคนครับเดี๋ยว FC
จะบะเชง
โอนกัน งำกันอยู่โซนกันหรือเปล่า
เอาไม่ใช่จะบะเชง
อาจจะเป็น แนวทางที่มาตรงกับ ท่านผู้ชมเนาะนะครับ ที่มีอยู่ในใจ
รัฐบาลไทยอาจารย์ชอบมากที่สุดก็คือเลข17เม็ดเดียวเลข17แล้วก็3ตัวได้แก่517แล้วก็117แล้วก็เลข เน้นรองก็คือ317รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์เน้นไปที่17กับ07ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7รัฐบาลไทยงวดนี้
แคปไว้พี่น้อง ข่าวแคปข่าวแคป เดี๋ยวตีกันหน่อย
เม็ดเดียว517แล้วก็17บนล่างนะเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าหวยจะมาบนจะมาล่าง
ซาซาเนี่ยอาจารย์ซาซาเนี่ย
เดี๋ยว
แคปหน้าจอ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ แคปไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลยรัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7แล้วก็เน้นมากที่สุดก็คือ17แล้วก็3ตัวได้517แล้วก็117แล้วก็จะมี17กับ07
ครับ
17กับ07ที่อาจารย์เน้นมากที่สุดแล้วก็ชอบมากเลขนิมิตนั่งสมาธิเห็นเป็นเลข17ตัวสีแดงลอยขึ้นมาแล้วก็บอกฝากบอกไปเลยว่าอาจจะเป็น117ก็ได้ที่อาจารย์บอกเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลย
ครับ
แคปหน้าจอ
อาจารย์เล่าให้ฟังอีกหน่อย17มายังไงครับอาจารย์
17เนี่ยอาจารย์นั่งกรรมฐาน
ครับ
อาจารย์นั่งกรรมฐานแล้วก็ เป็นเลขสีแดง
ครับอาจารย์
เป็นเลขสีแดงลอยพุ่งขึ้นมา แล้วก็ปรากฏเป็นตัวเลข17ให้เห็นเป็นในเรื่องของนิมิตเนาะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็เลยบอกว่า17ก็คือ17นะก็เลยบอกแล้วทีนี้ก็เลยเพ่งดูตัวเลขมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็เพ่งดูใหม่ แล้วก็นั่งสมาธิดูใหม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่า17 ในงวดนี้เหมือนเลข59
ครับ
เหมือนกันตอน59
ใช่อาจารย์ก็เลยว่า17ก็อาจจะเป็น07ลบแต้มหนึ่ง
ครับ
ก็0717นี่แหละอ้าวเม็ดเดียวอ้าวแล้วก็งวดนี้ก็ใส่ไปเลย
ชอบ7
17ชอบ7 17กับ07นี่แหละ
ครับ
ซื้อไปเลยแล้วก็เม็ดเดียว517 3ตัวตรง517ใครที่ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ
ดูแล้วเลข7อาจารย์นี่เยอะมากเลยเนาะ
หลาย
นี่มีแต่7เลย
ก็จะมี17แล้วก็07แล้วก็87
แล้วก็87
ใช่
77
เบอร์โทรก็ยังมีแต่7
เลขเผลอปาก
กษัตริย์อาจารย์ก็วิ่ง7ถึงตัวสัน
ก็รัฐบาลไทยอาจารย์คิดว่าเลขมา7งวดนี้ เลขจะมา7ในงวดนี้แน่นอน1,000,000% แล้วก็อาจารย์ก็จะบอกลูกศิษย์เสมอว่างวดนี้เนี่ย
ครับ
เลขที่อาจารย์ชอบมากที่สุดก็คือเม็ดเดียวรัฐบาลไทย17หาซื้อเอาให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างอาจารย์ก็บอกไม่ได้ เพราะว่า แนวทางเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมา
ครับ
ทำไมไม่ใช่แนวทาง
บนหรือมันจะมาล่าง มันก็บอกไม่ได้ เพราะมันเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับอาจารย์
แนวทางเท่านั้น
อาจารย์ ขออนุญาตครับไอ้แล้วเลข4ที่ปล่อยก่อนหน้านี้นี่ ไม่ปรากฏให้เห็นเลยบอก
ไม่ปรากฏเลย
ไม่ปรากฏเลย เลขเลข
ครับก็
เลขสลับ
สับขาหลอกนะครับเลขสับ
มันเป็นแค่
เลขสับขาหลอกนะทุกคนนะครับ
เลขสับขาหลอกนะครับ
อ่า
สับขาหลอกไว้นะครับ
ใช่
FC ผมไปซื้อแล้วทำไงดีไม่ไป
เพราะว่า เลขที่อาจารย์จะบอกว่า เลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้าเรามาดูใกล้ก่อนวันหวยออกนั่นหวยจะแม่นมาก
อืม
แต่รัฐบาลไทยนะเลขจะดังมาจากไหนอาจารย์ไม่สนใจ
อืม
เลขจะดังมาจากไหน จะดังมาจากที่ไหน อาจารย์ไม่สนใจ
ครับ
อาจารย์เชื่อในนิมิตของอาจารย์ เพราะนิมิตของอาจารย์นี่
ครับ
เคยแตกมาแล้ว แตกบนแตกล่าง
ครับ
แล้วก็แตกตรงๆมาแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็เลยไม่ได้เชื่อที่ไหน แต่อาจารย์เชื่อว่าหวยงวดนี้จะออก17
ครับ
นี่แหละ
17นี่คือจับสามตัวใส่เอาครับเนี่ย
17 07 นี่ละจับเอา มันอยู่ในนี้แหละถ้าใครมองออก
สาม
ใครชอบ07ก็จับ3ใส่
อืม
ก็เป็น307 507
อืม 707ได้ไหมอาจารย์
707ก็ได้
ครับ
ชอบก็จัด
ชอบก็จัด
ขัดก็ผ่าน
ขัดก็ผ่าน
เห็นไหม
ดวงไผดวงมันเหรอ
ถ้าชอบเจ็ดเลยก็7 7ดูก็ได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ครับอาจารย์มีเจ็ดเยอะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ไม่มีเบิ้ล77มั่งเหรอครับ
77เนี่ย อาจารย์ไม่ได้เขียนเพราะว่า อาจารย์ชอบก็คือ17
17นะครับ1กับ7ก็ตัวเดียวกันด้วย
17 1กับ7ตัวเดียวกัน
ชอบ 7เยอะ
ใช่
อาจจะไปเป็น ตองเจ็ดก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
อาจจะเป็น77หรือยังไงแต่ว่า
2 7 3
87เราก็มี
ครับ
เห็นไหมมี87เห็นไหม
ครับเห็นครับ
87มีไหม
มีครับ
มีนะซื้อให้หมดเลขไม่เยอะบางคนบอกว่าทำไมเยอะจังอาจารย์บอกไม่เยอะนะเลข4หาง
87 อืม
เลข4หางไปกับก็8หาง
ครับ
ซื้อได้ไหมเลข4หาง
ได้
ซื้อได้เนาะ
ซื้อง่ายครับอาจารย์
ได้ซื้อได้ค่ะ
ครับ
เลข4หางถ้าถูกมา
ค่ะ
ออกล่าง61ออกบน ออกล่าง61ออกบน
อืม
17ทำยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์มั่นใจฟันไปที่17เนาะ
ครับ
แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ได้ไปเสี่ยงฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วก็3ตัวเม็ดเดียว517 เม็ดเดียว17ฟันธงให้เลย
อ๋อครับ ฟันธง ครับ
ใครที่บอกว่างบน้อยซื้อตัวไหนอาจารย์บอกว่าฟันให้เลย17ไปหาซื้อไว้เลยเนาะ
อืม อืม ครับ
เอาแบบง่ายๆถูกก็คือถูก
อืม
วัดไปเลยแค่นั้นแหละหวยมันออกแค่
วัดเลย
หนึ่ง
1ประตูมันไม่ได้ออก2ประตู3ประตูที่ไหน
ครับ
หวยน่ะมันออกแค่1ประตูใช่ไหม
ครับ
11ถึง99วัดไปเลย
ครับ
87กับ61นี่เป็นตัวกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็เน้นเหมือนกันแต่ว่าเน้นรอง
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในวงโคจรสี่หาง
เป็นตัวรองนะครับเนาะ
แต่ว่าที่อาจารย์วงไว้คือเน้นสุดก็คือ17กับ07
ครับ
แต่ว่า87 61นี่เป็นโคจรก็คือมันก็ว่าก็เน้นเหมือนกันแต่ว่าเน้นรอง
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เน้นนะก็คือเน้นรอง แต่ถ้าว่าถามว่าเขาบอกเน้นหนักตัวไหนอาจารย์ วัดตัวไหน ก็คือ17กับ07
17กับ07นะครับ
ใช่วัดไปเลย
15บ่เขียนบ่อาจารย์
15อาจารย์เพราะว่าเอาตรงๆนะ
จะตัดเนาะอาจารย์เนาะ
หลักร้อยเนี่ย อาจารย์แค่จับมาใส่ แต่เลขที่อาจารย์เห็นนั่นก็คือ17
ครับฟันเม็ดเดียว
ฟันเม็ดเดียว17แล้วก็07 แล้วก็อันนี้คือหลักร้อยที่อาจารย์เอามาใส่
ครับ อ๋อครับ
317 517
ใครอยากได้สามตัวก็ไล่เอา
ไล่เอา
ครับ
อันนี้ก็เป็นแค่หลักร้อยที่อาจารย์เอามาใส่ให้
ครับ
หรือถ้าใครอยาก07ก็507
ครับ
แล้วก็107หรือ307แล้วแต่ชอบ
ครับ
หรือจะเป็น907เดี๋ยวเพิ่มให้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เพิ่มตัวหนึ่งสามตัวเนาะ
ครับเพิ่มเลขสามตัว
เพิ่มอาจารย์เพิ่มอันนี้ไม่ใช่เลขนิมิตนะแต่เป็นเลขอาจารย์เพิ่มให้ถือว่าแล้วแต่ดวงไปซื้อคือเป็นเลขสามตัวเนาะ
ครับ
เลขสามตัวแล้วก็เป็นในตัวที่อาจารย์จะให้ อันนี้คือใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
907
907เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อาจจะเป็น607ก็ได้เนาะ
จะบะเชงเลย
อ่ะ
มาแล้วครับทุกคนครับ ชัด
เห็นหรือยัง
เห็นครับผม
เห็นค่ะ
อันนี้ก็ใครที่ซื้อก็ติดไว้ก็907เนาะติดไว้สักหน่อยเนาะมันก็ไม่เสียหายเลขตัวเดียวติดไว้เป็นเลขสามตัวแต่สองตัวนี้ก็ยังเน้นเหมือนเดิมก็ยังเน้น17กับ07เหมือนเดิม
ครับ
อาจารย์มั่นใจเลข17กับ07เอาเม็ดเดียวเลยเอา17กับ07ไป
ครับผม
เม็ดเดียวของอาจารย์17นะครับ07
ใช่
707
1707นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนไปหาซื้อไว้เลยอ่ะแคปไว้หน้าจอไว้เลยใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลยแคปหน้าจอไว้
แคปไว้ก็อย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันนะครับทุกคน
แคปหน้าจอไว้เลย
อาจารย์ลงอีกต่ำๆหน่อยนึง
แคปไว้จะไปหาซื้อด้วย
แคปไว้ลืมเลย
ไปหาลอตเตอรี่แนวทางลอตเตอรี่ด้วยค่ะแนวทาง
เห็นหรือยัง
ครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
บะเชง
แล้วก็ FC ของแต่ละช่อง YouTube ทุกคน
ครับ
ที่กำลังติดตามดูใน YouTube ดูในเพจเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคน ร่ำรวย ขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้การเงินเปิด ขอให้ดวงเปิด
อืม
ขอให้โชคลาภเปิด
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
ขอให้การงานเปิด มีแต่สิ่งดีๆ
ครับ
เงินไหลกองทองไหลมาตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
ครับ
แล้วก็ทั้ง ในประเทศไทยที่กำลังดูอยู่ FC ทุกๆคน
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีชัยวันที่หนึ่งขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ถูกหวยสามตัวตรงกันทุกๆคน
อืม
สาธุสาธุ
สา ธุสาธุสาธุ
ครับผม
สาธุจ้า